หนูน เด็กชายทันทองหนูน โรงเรียนอนุบาลกระบี่ จังหวัดกระบี่ ผู้มีความกตัญญูกตเวที มีความมุ่งมั่นตั้งใจศึกษาเล่าเรียน รู้และรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเอง มีจิตอาสาชอบช่วยเหลือผู้อื่น ได้รับการคัดเลือกเข้าแข่งขัน Hong Kong International Mathematical Mathematical Olympiad Final Round สองพันสิบเก้า ได้รับรางวัลเหรียญทอง Gold Award ลำดับที่ สิบห้า การแข่งขันคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์โอลิมปิก World International Mathematical Olympiad สองพันสิบเก้า ณ กรุงโตเกียว เด็กชายทันทองหนูน
รายนามเด็กดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เด็กหญิงลัญญดา ชาญจิตเลขา
พี่ๆในชมรมเราคาดหวังว่าวันนี้นะคะ น้องๆได้รับการ์ดใบนี้กลับไป แล้วภายภาคค่ะ เราจะเห็นรูปของน้องๆทุกคนอยู่บนการ์ดใบนี้แทน แล้วส่งต่อพลังความดีนี้เนี่ยให้กับน้องๆรุ่นถัดไปนะคะ วันนี้ก็ติดเครื่องหมายยืนยันนะคะ ว่าเป็นพี่เป็นน้องกันแล้ว เราจะไม่ทิ้งกันเนาะ
ครับ ดูแลกันนะครับ
ได้ค่ะ
ฝากบอกคุณพ่อคุณแม่พ่อครูแม่ครูด้วยครับว่า ชมรมเรามีกิจกรรมนะครับ ไม่ต้องห่วงผู้ใหญ่ใจดีดูแลสุดยอดมากครับ
พี่สำราญอยู่มากี่ปีแล้วคะ
ตั้งแต่ปี ห้าสิบ ครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงครับ เดี๋ยวเสร็จจากนี้จะถ่ายภาพนะครับ อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ จะถ่ายภาพ เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เตรียมพื้นที่ถ่ายภาพได้เลยนะครับ นะครับ จะถ่ายภาพ
นี่คือรั้วบ้านที่รวมความรักรวมใจทุกดวงเข้ามาหากัน เป็นบ้านแห่งการแบ่งปันให้เรายึดมั่นความดีที่ทำ สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ เป็นที่ที่เราจดจำ เป็นบ้านที่เราผูกพันตลอดมา อาจมีน้ำตาในวันเสียใจ แต่ก็ไม่รู้สึกเดียวดายเพราะว่าข้างกายฉันยังมีเธอ สุขทุกข์มีอยู่ตรงนี้ เข้าใจกันอยู่เสมอ ฉันกับเธอจะมีกันตลอดไป นี่คือรั้วบ้านที่รวมความรัก รวมใจทุกดวงเข้ามาหากัน เป็นบ้านแห่งการแบ่งปันให้เรายึด ความดีที่ทำ สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ เป็นที่ที่เราจดจำ เป็นบ้านที่เราผูกพันตลอดมา